สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องจำนวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ เรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไป ดูกันเลยจ้ะ สำหรับเรื่องแรกก็คือหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ มาดูหลักหน่วย นักเรียนลองนับดูนะคะว่ามีเท่าไหร่ หลักสิบ นับดูนักเรียนนับไปด้วยนะคะ หลักร้อย 3อยู่ในหลักหน่วยนะคะ 5อยู่ในหลักสิบ และ 4 อยู่ในหลักร้อย ได้เท่ากับ 453 จำนวน 453 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้ค่ะ 3 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 5 อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ 50 4 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 ไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ดูลูกคิดตรงนี้นะคะว่ามีจำนวนเท่าใดนะคะ 5 นะคะ ตรงนี้นะคะ หลักหน่วยนับดู 1 2 3 4 5 5 อยู่ในหลักหน่วย 8 นะคะ อยู่ในหลักสิบ 3 อยู่ในหลักร้อย นะคะ ได้เท่ากับ 385 จำนวน 385 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้ค่ะ 5 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 8 ในหลักสิบมีค่า 80 3 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 300 นะคะ เรื่องต่อไปนะคะเป็นการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ นักเรียนนับดูนะคะว่าดินสอมีกี่แท่งนะคะ หลักหน่วยมี 2 หลักสิบมี 5 หลักร้อยมี 6 นะคะ เพราะฉะนั้นได้เท่ากับ 652 นะคะ 652 คือ อันนี้เราจะกระจายแล้วนะคะ 600 กับ 50 กับ 2 หน่วย จากตรงนี้นะคะ 652 เขียนในรูปกระจาย นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น 600 บวก 50 บวก 2 652 เท่ากับ 600 บวก 50 บวก 2 นะคะ ตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ เป็นดินสออีกแล้วนะคะ ดินสอมีกี่แท่งนักเรียนก็ดูค่ะ นับดูด้วยนะคะ 5 นะคะ อยู่ในหลักหน่วย ดินสอนะคะ ในหลัก10มีกี่แท่งนักเรียนก็ดูนะคะ 8 อยู่ในหลัก10และนะคะ หลักร้อยคือ 3 นะคะ อยู่ในหลักร้อยนะคะ 385 คือ 300 กับ 80 กับ 5 385 เขียนในรูปกระจายเป็น 300 บวก 80 บวก 5 385 เท่ากับ 300 บวก 80 บวก 5 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีแดงเหมือนเดิมจ้านะคะ หน้า 12 และ 13 นะคะ ข้อ 1 นะคะ เขียนเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ครูจะใช้ข้อ 6 นะคะ ในการเป็นตัวอย่างอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะ นักเรียนจะได้ทำการบ้านได้นะคะ 305 นะคะ 305 นะคะ เขาถามว่าเลขโดดนะคะ แล้วก็มีค่าเท่าใดนะคะ 3 อยู่ใน เป็นเลขโดดอยู่ในหลักร้อยนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 300 ต่อไป 0 ค่ะ อยู่ในหลัก10 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 5 หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้นะคะ สำหรับหน้า 12 นะคะ ต่อไปไปดูหน้า 13 ค่ะ หน้า 13 เอาข้อไหนเป็นตัวอย่างดีนะ เลขคล้ายๆกันนะคะ ข้อ 7 นะคะ จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดนะคะ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของข้อ 7 ก็คือเลข 4 ใช่ไหมคะ ขีดเส้นใต้ที่เลข 4 เลข 4 อยู่ในหลักไหนคะ หน่วย 10 ร้อย อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ อยู่ในหลักร้อย เลข 4 อยู่ในหลักร้อยนะคะ มีค่าเท่ากับ ใช่แล้วค่ะ มีค่าเท่ากับ 400 นะคะ มี 12 ข้อนะคะ หน้า 13 หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูราณีก็ขอจบ คลิปอธิบายนะคะ เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้นะคะ มีอะไรสงสัยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามคุณครูราณีได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย